เอ้ลู e สวัสดีครับอยู่กับผมกอล์ฟลีและเราก็อยู่ในเกมเบสทอมาสิโปนะครับไปเจอแมนเชสเตียกันดีกว่าได้ลงมันตัวจริงหรือเปล่าดุยแลวที่แล้วเจอเลสเตอร์นะครับกดกดอะไรกดไปแล้วแหละแต่ว่ามันไม่ได้ลงสนาไมไงแล้วก็กดลืมกดถ่ายด้วย ก็มกไม่เป็นไรครับไม่เสียหายอะไรมาอ้าวอ้าวดูจังวันนี้ส่งซะเอ้ยได้อยู่โอ้ไม่ได้เวลากดขอบอลบอทมันชอบเปิดลูกโด่งให้นะครับแม่ ชอบเล่นลูกยาก่าถ้าอยู่บาซา่มามัดดิดว่าไปอย่างนั้นไลเตอร์ลิงหลุดแล้วจังหวะน,นี้เสียบอลแมนเชตี้ยิงโอ้ s <S เอา้าไม่เข้าได้ไง เป็นอนิงโยครับเสียบอลลูกนี้ตัดไปแต่แม่งยิงไม่เข้าเหรองงโอ้ยี้ยหักซะเต็มข้อเลยเสียดายครับลูกบางทีไม่เป็นไรมา เ,เล่นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับมีเรื่องโบน่าแปลกใจอยู่ดีก็เล่นดีเปิดมาจังหวะน,นี้ครับแมนเชสเตอร์โอ้โหอี๋ท่าสกัดโคตรอีพิกเลย

ไปไปเ pues ียอ๋ออาเอี่ยอะไรเนี่ยอะไรทำอะไรของมึงเอาเมื่อกี้มันทำอะไรของมันมันจะล้มครับมันจะล้มบังทำไมเพื่ออะไรมาโอ้ไหลอย่างนี้ อโอ้โหเนี่ยตัวทีเพื่อน,ห,นหลุดหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยยังไม่หลุดหรอเอ้ยเพื่อนวิ่งแล้วอืไม่มีสก,กิลเลยเ หลุดมาแล้วจังหวะสเลอร์ลิงสตเลอร์ลิงไม่ผ่านนะกองหลังเราเยังทำหน้าที่ได้ดีนี่หอช่องจนเหนื่อยนะเนี่ยทำหลุดอีกอืมแยกไปได้ไปโอ้โหเสียของไหมเนี่ย โอ้เสียของเลยเหนื่อยด้วยแย่งดิเออไหลมาโอ้ช้าที่หายได้อยไอห่าเออแม่งกองหลังแม่งอัลเมนดี้แล้วเจอทีมเล็กๆนี้น่าจะผ่านไปได้นะครับ นี่เจอโอตาเมนดี้กับกองบอลนี้ม่งโหดร้ายโดดครึ่งแรกครับศูนย์ศูนย์ถือว่ายังทำได้ดีนะทีมเราแต่กองบอลนี้ก็มไม่ได้เป็นรองนะทพราะมันนสามสิบหกต่อหกสิบสามได้หกสิบเท่าไหร่นะหกสิบเจ็ดสวย อีไม่เข้าคนเน้นนะ่ะเน้นแล้วเนะี่ยรองเท้านะวับอยากยิงโกทีมชาติอังกฤษเลย ม,มันรับสิบตัวอะไรนี่หว่าเคสซิงสิงสงเพื่อนโอ้โมอดากุมโซนเออแย่งมาโอ้สอง่ง Sure that that เออได้อยู่ตรงกมาโอ้โหงก็น, oh, น,กนอยิงก็ได้จา้าอะไรกันนะกหน่ำน่กูก็ยิงไปนู่นยิงก็จบแล้วมเพื่อนมาเพื่อนใจเย็นอย่างนั้นไป แย่งดิเฮ้ยหัวร้อนแล้วจะคุมโซนอะไรกันก็หนาลงมาแย่งเองก็ได้เว้ยค่ะคุมโซนแล้วเสียบอลแหละกูหมดแล้วเพื่อนเอาเสมอก็พอไหมเนี่ย มาตั้งรับไม่หว่า <S S <anya>. <S เหตุผลที่ผมอยากอยู่ทีมใ,ใหญ่เพราะมัน <S S เคยเล่นแล้วมันแบบมันไม่ตั้งรับขนาดนี้ <S S <anya>. <S แถมบุกหนักด้วย <S S well to to เล่นทีมเล็กแล้วแม่งชอบตั้งรับนะฮะแล้วกูเล่นกองหน้าเล่นโกก็เบื่อเล่นหลังก็บุกไม่ได้ ถ้าอยากเล่นโหมดนี้แล้วสนกุกกว่านี่นะกล้กองหน้าได้ยิงดยวยแต่แม่งอยู่แบบพวกเพี้ยนไม่หนุกแลวโดนโอเคดูมัน,เ,มน,น,นมเล่นกันอ้าวเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปแล้ว โอ้เพื่อนแม่งไม่มีสกิลเลยใครมาทำเพื่อนกูมึงเปล่าเมื่อกี้ใครทำเพื่อนกูจ่ายมาดิเฮ้ยโอ้เลี้ยงไว้ไหนนะ โจนเป็นออกว่ะเออดีแหละแม่งเหน,ห,นหนื่อยคิปหา,า,ายแล้วน,นะเออเกือบเใจไหมเนี่ยนั่งเลยเหรอนี่นี่นคือย,ยังอะไรเนี่ยทำยังกระจบเกมย,ยังไม่จบครับผม นี่เสียใจอย่งกับ,บจบเกมแล้วมมยีแล้วแม่งแม่งมันกระตุกตอนกูโจนเป็นออกดีมากคอมแม่งร้อนนะครับเปิดทั้งวันทั้งคืนแหละ ดูท่าวิ่งมันโดนหรือเปล่าลูกนี้โอ้โหปล่อยให้เข้าไปขนาดนั้นโดนแล้วเอ้ยเอ้ยเสมอก็ยังดีนั่นแหละบ้าบอจะมาเขี่ยประตูตังหมดเวลาหรือปเปล่าเลตติ้งทำไมมันเท่ากันนั่น แล้วทำไมไอ้นั่นไม่ได้หกสิบห้าวะต่อนาทีสองมาลุยนาทีสองกันดีกว่าเจอเวสแฮมนะฮะต้องขอสามแต้มเกมนี้ไม่ได้ละอยู่ที่สิบเลย ไปวิ่งเพื่อนโอ้โหทันวัล้ม่ทันเอ้ยสกัดไม่ดีไปโอ้โหนี่เป็นศูนย์แนรอยเงินเงนวันะ เหมือนจะจ่ายไม่ดีนะฮะตอนแรกแต่กูโหดในสัดแชนเปี้ยนเนี่อนะฮะจ่ายอ๋ออันนี้หวาแฉลบถ้าไม่ฉลบจ่ายไปนู่นแล้ว นี่ฮะเดี๋ยวดูนะดูถ้ามันไม่เฉลบเนี่ยมันห้โอ้โหจ่ายไปไหนกันะนะมันจะจ่ายให้ผมวิ่งนะแต่เมื่อกี้มันถล่มไม่ไม่ทันแล้วดีนะที่เฉลบมันสูงนะฮะไม่น่ายากเกมนี้สามแต้มอ้าวเสมอซิตี้เมื่อกี้ก็ถือว่าพอใจแล้วฮะ ทีนี้เจอทีมไรก็ไม่กลัวนะครับมีเดนโบเราไปไปมาเปิดเข้ากลางโอ้ไม่ได้อ้าวจักบ,บอลได้ครับอือส่งให้กูคนเดียว,ลวเลยใช่ไหมเนี่ยยิงมั่งดิกเพื่อน

โอ้เฮียจะม่งสู้ได้เนี่ยเอ้ยม่งได้ป่ะโอ้เพื่อนเฮ้ยอันนี้มันโหะอะไรกองหน้าเลยไม่บิงไม่วิ่งเอ้ยเอ้าแม่งวิ่งตามเองนะครับแม่งกดถอยมาแล้วไม่ยอมถอยเ <c oughs> กนะ็บแรงเห่อเดี๋ยวแม่งเหนื่อย The first give them แย่งลุมสามเรียบร้อยครับโดนแย่งขึ้นเกมด้านซ้ายสวยงามเพื่อนสวยลุกอยากไอสวยสวยไอไอพลาดเองครับโอ <Your fight. S 2> กาสทองแล้วคุพูดเมื่อกี้คุ้พูดส,ส, <forward S 1> สวยสวย,สวย<ก>อะไรไว้เนี่ยเบอร์นะครับ เมื่อกี้ไม่ได้กดขอบอลเลยนะเพื่อนมันยกมาให้เองจากโบจัมเบ้เพือ่อนเรู้จักส่งนี่นก็ดีใช่ไหมกไม่ต้องกดขอบอลบ่อยๆตอนแรกๆนี่ผมกดขอบอลแก็ไม่กดก็คือแม่งไม่ส่งแต่หลังๆนี่มันส่งเองนะเริ่มฉลาดขึ้นเปิดจัะมาอุย้ยเอ้ย ไอแแหบี้ี้เฮ้ยอ่ะกระเด็นเลยเดี๋ยวมีเี๋ยมีล้างแคนะครับเดี๋ยวมีแก้แค้นชนกูอย่างนั้นเจ็บขึ้นมานี่ใครรับผิดชอบนี่ฟาวเลยอ๋อลูกไม่น่าฟาวแม่งก็ฟาวนะครับเป๊ะบางลูกแม่งเสียบขาแทบขากนู่นฟาว อ้าวเพื่อนนี่มีกระติกกระจายวิ่งไปเล่นบอลเนาะมึงรู้ปะเนี่ยมึงล้ำหน้าเอ้ยแต่มันแฉลบมันจะล้มหรอผมไม่รู้นะจำไม่ได้ละถ้ามันแฉลบนี่มันล้มไหมอ่ะมันโดนขาคู่แข่งแล้ววิ มงเทคตัวสูงกปล่าเว้ยสวยโอ้ไม่ชอบเบอร์เจ็ดเลยว่ะแม่งอืดๆช้าๆงงๆยี่อ่ะบอลครึ่งแรกครับดูกองเชียร์ดีฝั่งเราตงนั้นสีแดงแป๊ด มันแดนทั้งขนามเลยนี่หว่ากองเชฟเวทแฮมอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยกูทู่เองอ้าวไอ้ยทู่แม่เออนี่เอาคืนเฮ้ยอีกแล้วอะเวทแฮมมันเล่นลูกโด่งดีใช่บหยนั่งโยน ได้ลผลเกือบถลูวิ่งไปแล้วสวยงามเอ้ยยังไม่ผ่านวะกีดาวนี่กิสกิลจะบอกว่าผมไม่ได้เล่นจอยนะผมเล่นคีย์บอร์ดอ้าวอ้าวอ,อ,อ,อะไรอะไร เฮ้ยอ,อ๋อโดนบอลนั่นอะอ้าวแย่มือมือจมดินนะฮะไปเข้าเรื่องต่อผมเล่นคีย์บอร์ดนะไม่ได้เล่นจอยก็คือจะเล่นมันมันจะเล่นท่า ยากอะคีย์บอร์ดเออผมก็ไม่รู้นะว่าจอนจะเล่นท่าปเป็นยังไงแต่คีย์บอร์ดมันแทบเล่นไม่ได้หลุดแล้ว โอ้ยไปเล่นเยอะนะไล่ไแล้วจังหวะน,นี้ทะลุช่องอย่าเสียประตูอย่าทำให้ลูกยิงกูไหลฆ่าดิเพื่อนขอจบแค่หนึ่งศูนย์พอได้ไหมเนี่ยไม่เอาหนึ่งหนึ่งนะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าปล่อยรุนแรงผมหมดแล้ววะเีวเวลาขยันโอ้ยแรงหมด passing <c oughs> passing วิ่งเออไอ้เพื่งกระตุกกูกำลังจะหลุดเฮ้ยเฮ้ย้ยไอ้ที่ไม่เปล่าอ๋อมันดึงล้มเลยนั่นน่ะไปสวยงาม ใส่ริมเส้นว่ะออกเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮียจะจบอยู่แล้วมึงมึงยานะมึงยานะมันมาแล้วเอ้ยโอ้ยเกือบเคลียบไปเคลียบไปเคลียบไปเถอะไอ้ซาบเออเรียบร้อยครับ หนึ 1> 1่งศูนย์เดี๋ยวมันจะให้แมนออาเดอร์แมนผมเว้ยนั่นไงเจ็ดจุดศูนย์แม่งให้มั่วใครยิงแม่งให้หมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นใครยิงก็ตามแม่งให้หมดนะครับถึงเอาโกขึ้นมายิงแม่งก็ให้แมนออาเดอร์แมนโก้โคตรบุลเล่ท์อ่าขึ้นที่เจ็ดแล้วครับแพ้แค่าตาเดียวแค่แค่เกมเดียว โอกาสลุ้นแชมป์ยังยังม,ยงมีอยู่ยังมีอยู่เอเวอสตันทีดหนึ่งเอเดียร์ฟุงที่แปดเดรอืมโอ้เรียงอะไรครับสามทีมเอเดียร์ฟุงอาเชนอนเชลซีอ่าแล้วทีมที่กูรักทำไมมันอยู่ที่ซิบ้ามันฤดูกาลที่แล้วนี่หว่าใช่เลยอ่าครับก็ต้องไปแล้วดีกว่าเจอกันท่าสามนะครับชอบก็กดไลค์แล้วก็กดซับไลค์ได้นะครับ f อ <ś> ครับเจอกันครับรัหน้าบ๊ายบาย